คนละครึ่งเฟสสามแอปเป๋าตังขึ้นไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนหรือระบบกำลังดำเนินการตรวจสอบทำแบบนี้ถึงได้ใช้เงิน สามพัน บาท แต่คลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องครับที่แอปเป๋าตังขึ้นว่าตามที่ผมบอกนะครับอ่านี่คือตัวอย่างจะขึ้นแบบนี้นะฮะ ใครที่แอปเป๋าตังขึ้นแบบนี้นะครับว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนหรือระบบกำลังตรวจดำเนินการตรวจสอบแบบนี้นะฮะก็คือขึ้นมาในแอปเป๋าตังนะครับใน G-Wallet นะครับ แล้วตรงนี้เขาก็บอกว่าหลังจากลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้วระบบอาจกำลังตรวจสอบการลงทะเบียนของท่านอยู่หากยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือหรือ นะฮะหากยังไม่ได้ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนหรือดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับตรงนี้แล้วก็ปิดไปฮะ นี่คือหน้าที่หลายท่านได้มาแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งมาถามผมเยอะแยะมากมายครับว่าหน้านี้เนี่ยมันคืออะไรนะฮะ มันเป็นอะไรแล้วนะมันจะมี อะไรเกิดขึ้นบ้างทำยังไงถึงจะได้เงิน สามพัน บาท โอเคในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังถึงสาเหตุและบอกวิธีแก้ทั้งหมดครับ เรามาพูดถึงสาเหตุก่อนว่าหน้าแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรกันนะฮะหน้าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนหรือระบบกำลังตรวจสอบดำเนินการตรวจสอบนะครับ โอเคมาดูกันเลยครับสาเหตุเนี่ยก็คือข้อที่หนึ่งก็คือ ยังไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามครับ สาเหตุแรกคือคุณไม่ได้ทำการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามลองอ่านดูนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าหากยังไม่ได้ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนดูรายละเอียดที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ ตรงนี้หมายความว่า คือคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนคุณก็ต้องไปลงทะเบียนนะครับอ่ะเดี๋ยววิธีแก้เดี๋ยวไปว่ากัน อันนี้คือข้อที่หนึ่งสาเหตุยังไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสาม ต่อไปคือสาเหตุข้อที่สองครับก็คือ ข้อมูลในเว็บไซต์ของคนละครึ่งเนี่ยยังไม่เข้ามาในแอปเป๋าตังนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คืออ่ะสมมุติว่าอันนี้คือเว็บไซต์นะ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่งนะครับ ดอท คอม อันนี้คือแอป เป๋าตังนะฮะ คือเวลาที่คุณลงทะเบียนนะครับเข้ามาลงทะเบียน ลงทะเบียนใน เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม เนี่ยก็คือข้อมูลแยกกันก็คือข้อมูลส่วนหนึ่งนะฮะพอคุณลงทะเบียนในเว็บไซต์ ข้อมูลนี้ก็ถูกเก็บในเว็บไซต์ แต่ครับข้อมูลนี้จะต้องทำการโอนย้ายเข้ามาสู่แอปพลิเคชัน เป๋าตังนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดคุณได้ขึ้นแถบนั้นนะครับปัญหาก็คือข้อมูลที่อยู่ในคนละครึ่งเนี่ย ยังไม่ได้โอนย้ายมาในแอปเป๋าตังยังอยู่ในของคนละครึ่งอยู่คุณต้องรอนะฮะเขาโอนย้ายเข้ามาในแอปเป๋าตัง ถึงจะทำถึงหน้านั้นจะหายไปแล้วก็คุณก็สามารถใช้สิทธิ์ใช้เงินตามโครงการของคนละครึ่งได้ครับอ่าอันนี้ก็คือ การที่ข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาแอปเป๋าตังคือข้อมูลยังอยู่ในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม อยู่ยังไม่มาเข้าในแอปเป๋าตังนะครับ อันนี้คือสาเหตุอันที่สอง สาเหตุอันที่สามครับ คือ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้สิทธิ์เนี่ยยังไม่มานะ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้สิทธิ์หมายความว่ายังไง หมายความว่านะฮะเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่าง เอส เอ็ม เอส นะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปวิธีแก้เดี๋ยวนี่ก่อน เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้สิทธิ์คือจะเป็นแบบนี้ครับว่าถ้าได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในอะไรวันที่เท่าไหร่แบบนี้ อันนี้คือ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้สิทธิ์นะครับ ถ้าเกิด เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้สิทธิ์อย่างนี้ของคุณเนี่ย ยังไม่มานะฮะ ก็เป็นไปได้ว่า มันจะขึ้นแบบนั้นนะก็ต้องรอ เอส เอ็ม เอส มาอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีแก้ครับเมื่อกี้ได้เห็นกันไปแล้ว วิธีแก้ครับข้อที่หนึ่งคือคุณก็ไปทำการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม เสียนะถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนไปจัดการลงทะเบียนได้เลยครับ โดยหลังวิดีโอนี้เนี่ยมีคลิปนั้นแนะนำอยู่นะครับ ไปดูได้เลยที่สอนลงทะเบียนในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ครับ ไปดูได้นะฮะโอเค อันนี้คือวิธีแก้อันแรก วิธีแก้ข้อที่สองครับ คือต้องรอข้อมูลที่คนละครึ่ง ดอท คอม เข้ามาในแอปเป๋าตังเมื่อกี้ที่ผมพูดให้คุณฟังนะครับ ข้อมูลที่ในเว็บไซต์คนละครึ่งนะ มาในแอปเป๋าตัง ต้องรอโอนย้ายเข้ามานะครับ ซึ่งก็จะมีคำถามมาแน่นอนครับว่าเอาแล้วเมื่อไหร่ล่ะ เบื้องต้นครับคือต้องรอ เอส เอ็ม เอส มาก่อนนะครับเมื่อกี้ข้อที่สามคุณได้เห็นอยู่แล้วล่ะ ต้องรอ เอส เอ็ม เอส มาก่อน เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้สิทธิ์เข้ามาก่อน แล้วมันจะเริ่มแล้วก็คุณก็รอไปครับจริงๆแหละรอไม่นานหรอกครับ ประมาณวันสองวันสามวันก็ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดยังไม่มาอีกนะฮะ ก็จริงๆปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็มาเองนะครับ ภายในก่อนที่จะมีโครงการเริ่ม โครงการเริ่มเนี่ยก็คือหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ใช่ไหมครับ ก่อนจะมีโครงการเริ่มมันมาอยู่แล้ว คุณไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเกิดคุณลงทะเบียนแล้วได้ข้อความว่าได้สิทธิ์ คุณได้เงิน สามพัน แน่นอนอ่ะมาดูข้อที่สามครับก็คือรอ เอส เอ็ม เอส มาค่อยทำนะครับ ก็คือ เอส เอ็ม เอส แบบนี้มาค่อยกลับมาเริ่มทำ เอส เอ็ม เอส ก็คือท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ผ่านแอปเป๋าตังหรือประมาณนี้นะ เอส เอ็ม เอส เนี่ย มันจะประมาณ ประมาณนี้นะฮะ และจะส่งมาในเบอร์ที่คุณลงทะเบียนในเว็บไซต์ของคนละครึ่ง ดอท คอม นะที่ลงเอาไว้นะฮะ คือหน้าตา เอส เอ็ม เอส ก็จะท่านได้รับสิทธิ์หรือว่ายินดีด้วยคุณได้รับโครงการนะท่านได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามอ่าอะไรประมาณนี้มันจะเป็นคำพูดประมาณนี้ว่าว่าคุณได้รับสิทธิ์นะครับ มันจะไม่หนีจากคำพูดแบบประมาณนี้ครับ คือให้คุณสังเกตข้อความที่คุณได้นะถ้าคุณได้ข้อความนี้เมื่อไหร่ครับ คุณถึงค่อย กลับมาทำในแอปเป๋าตังนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือรอ เอส เอ็ม เอส มาค่อยทำตอนนี้ปล่อยไปก่อน พักไปก่อนนะครับ รอ เอส เอ็ม เอส คุณเข้ามาในมือถือของคุณนะครับ ค่อยกลับมาเริ่มทำแล้วถ้า เอส เอ็ม เอส มาแล้ว แล้วคุณยังทำไม่ได้ ยังคงขึ้น หน้าเดิมแบบนี้อยู่นะครับ ถ้าขึ้นหน้านี้อยู่ สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไร คือข้อนี้ครับ รอข้อมูลในเว็บไซต์คนละครึ่งเข้าแอปเป๋าตัง และคุณก็จะถามว่ารอถึงเมื่อไหร่นะฮะ ก็บอกตามตรงครับว่าอาจจะประมาณหนึ่งวันสองวันสามวันหรือเป็นอาทิตย์ก็ได้แต่ผมรู้เลยนะครับว่าอย่างไร ข้อมูลที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม เนี่ยจะโอนมาแอปเป๋าตัง จะต้องมาก่อนเริ่มโครงการแน่นอนก่อนเริ่มโครงการก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ดังนั้นเนี่ยคุณรอไม่ไม่ถึงหนึ่งกรกฎาคมหกสี่แน่นอนครับยังไงเผลอๆเนี่ยประมาณไม่ถึง สองสาม วันน่ะหลังจากคุณได้รับ เอส เอ็ม เอส คุณก็จะได้แล้วครับ สองสาม วันหลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ เอส เอ็ม เอส ตัวนี้นะฮะประมาณ สองสาม วันหรือบางทีอาจจะเป็นห้าวันเจ็ดวันก็ได้ก็ต้องลองดูนะครับเพราะว่าจากคำที่ผมเคยปรึกษาเพื่อนๆพี่น้องหลายท่านเนี่ย คนที่โดนอาการนี้นะฮะคือเป็นแบบนี้ทุกคนนะฮะรอประมาณสามวันห้าวันเจ็ดวันบางคนรอวันนึงบางคนรอหนึ่งชั่วโมงบางคนรอครึ่งชั่วโมงบางคนรอสิบนาทีได้แล้ว แต่ละคนเนี่ยมันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะมันไม่รู้จะทางออกยังไงนะครับไม่ได้จริงๆนะฮะแบบ นะฮะอย่างไรแล้วก็ไม่ได้ เริ่มโครงการแล้วก็ไม่มีนะฮะไม่ได้อีก อันนี้คือสุดท้ายจริงๆ คุณไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะฮะ ไปได้หมดเลยครับในห้างนะฮะนอกห้างไปหาธนาคารกรุงไทยแล้วบอกอาการนี้ให้เขาดูนะครับเอาภาพที่คุณเนี่ย เจอแบบประมาณนี้นะครับคุณเซฟภาพนี้ไว้ก็ได้นะฮะเซฟเป็นตัวอย่างว่าภาพไม่พบข้อมูลลงทะเบียนการลงไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนหรือระบบการตรวจสอบเซฟภาพนี้เก็บไว้ แล้วเมื่อคุณไปธนาคารเอาภาพนี้เขาดูว่ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยจะแก้อย่างไรนะเพราะธนาคารเนี่ยเขาถือข้อมูลของคุณอยู่พูดง่ายเลยเขาถือข้อมูลของคุณที่อยู่ในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ที่ผมพูดในในในตอนนี้นะครับนี่ในนี้ที่ผมพูดในข้อนี้ ธนาคารเนี่ยเขาถือข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม แล้วเขาก็ถือข้อมูลที่อยู่ในแอปเป๋าตังของคุณ ธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาถือไว้สองข้อมูลเลยดังนั้นเนี่ย การที่คุณไปหาธนาคารกรุงไทยเขาจะช่วยแก้ตรงนี้ให้กับคุณโดยการเช็คข้อมูลในระบบอะไรของคุณเนี่ย โดยการเขาจะมีการถาม ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณอาจจะหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็ชื่อนามสกุลอะไรเงี้ย หรือว่ารหัสหลังรหัสหลังบัตรอาจจะไม่ได้ถามอาจจะถามแค่เลขเลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชน เลขเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเขาจะถามคุณแล้วเขาก็จะเช็คข้อมูลขึ้นมาแล้วเขาก็จะบอกคุณได้ทุกอย่างที่คุณสงสัยนะครับอันนี้กรณีที่คุณแก้ตามที่ผมไม่ได้นะคุณก็ไปทำตามนั้นนะครับซึ่งมันก็ต้องไปธนาคารนะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะให้เวลาเพื่อคุณจะได้ใช้เงิน สามพัน บาท อย่างสบายใจนะครับโอเคครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับถ้าเกิดคุณทำตรงไหนแล้วมีข้อสงสัยอยากจะให้ผมทำคลิปเพิ่มเติมให้ครับ ก็พิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มาแจ้งเรื่องสำคัญด่วนๆเพียงเท่านี้ครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับอันนี้ถ้าคุณมีปัญหาอะไรนอกเหนือจากนี้บอกผมได้ครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างหรือกดที่คลิปนี้แอดไลน์มาสอบถามได้วันนี้คลิปนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ